พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ Honda Wave ร้อยครับตัวนี้ ลูกค้า ไปซ่อมมาก็สองครั้งแล้ว กินหัวเทียนนะครับ หัวเทียนดำ หัวเทียนบอดบ่อย ผมเช็คแล้วนะครับ วาล์วไม่วาล์ววาล์ววาล์วไม่ยัน เครื่องไม่หลวม แต่ผมมาเจอตัวตัวนี้ครับ เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ นี่ครับ เห็นรูไหม ลิ้นตัดอากาศนะครับ มันรั่วครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า เปลี่ยนใหม่มันก็จบนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองใช้วิธีของผมดูนะครับ ที่ผมทำให้ลูกค้าประจำคือ ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อุดเลยนะครับ มันจะมีรูอยู่ข้างนะครับ นี่ครับ ผมใช้กาวมาหาอุด ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สารพัดประโยชน์ครับตัวนี้ อุดเลยผมคิดว่าสิบปีก็น่าจะสิบปีอยู่ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่อง ตัว ลิ้นตัดอากาศขาดนะครับ เนี่ยผมเจอจุดแล้วครับ เพื่อนๆลอง หรือว่าใครจะเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ครับ แต่ว่าแถวบ้านนอกผม บอกตรงหาอะไรยาก บางอย่างต้องดัดแปลงครับ เพื่อนๆช่างที่ อยากจะใช้อุด ก็ใช้กาวอุดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับถือว่าสิบปีก็อยู่ได้ครับขอบคุณครับ